นะมึงเนี่ย
ว่าพอดีแล้วนะ
เดินได้ยังวะจะบอกว่าเปิดอะเท้าอ่ะ
เออมีจักหรอก
รถหลายหลอกเสิร์ฟอยู่เลยน่ะ
อืมค่อยจี้ไปแล้ว
คอยเปิดนะวะเนาะ
เออ
น่ะตอนนี้กันนะ
จามันนั่นแหละ พอได้เมื่อแกงที่ผัวกินมาแรงนะ
<laughs> ว่าเผื่อมาแรงกับแกงไว้แล้วเผื่อมาแรงกับเท่าอีกแล้วดิ
บ่เท้า
มึงเนี่ยตู้
จากนี่นะ
มึงเนี่ย
โอ้ผู้ดีงามเลยเนาะ
พอดีกินเลยนะแบบว่าพอดี อ๋อน่ะพี่น้องมึงเนี่ย หนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วย โอ้ยงามแท้นี่ โอ้ยเอาหน่วยแรกก่อนติดลีรอเนาะพี่น้องเอามึงเนี่ยลกอีหลี มันจักมากเนี่ยมึงเนี่ยมันสิติดเบิดอยู่บ่นี่ ป๊า ตะ พอดี เช้าปลายหน่วยเนาะต่อชอหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมืองม่วงไข่ผู้ซ้ำติดเบิดน่ะซ้ำซีกินปีนี้เนาะ สบายดีได้สวัสดีป้าลุง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องแม่น้องอนนท์ คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย กำลังมาฮอดนาเนาะ คือมีอิ่มซิมอยู่ สมอยสมีอยู่เจ้าผุนตู้อ้วนแล้วไปใส่
มาเลยจิกเตา
โอ้ไปจิกเตาวะ มาสมอยสมีอยู่ไปทางไหนวะมาเมื่อเฮ็ดทางบ่ได้เมื่อบ่ซะ
เมื่ออยู่
มาเราเห็นแต่ผักบัวเต็มมันน่ะเถียงอยู่ จังพ่อตู้เต้นว่า ไอ้พ่อตู้มาเฮ็ดทาง เจ้าไปอยู่เถียงหน้าได้แล้ววะผักบัวก็ก้นแหละ ก้นย่างขึ้นไปจอบเบิ่งเราเห็นว่าบ่มีคนเราทุบปึกไปเด้อเด้อแล้วหาแล้ววะ อือ ตัวสามนานนั่นยังไม่ได้พ่อก้นบ่น่ะ
อ่าพอคนแล้วมาเล่า
อืมก้นเอาซ้ำนี่ก่อนติ มันต้องได้เห็ดห้าวตากไว้อยู่สูงแน่เนาะ ต้องได้เห็ดห้าวอยู่นี่ต้องเคลียร์พื้นที่อยู่หมองนี้ เห็ดห้าวตากไว้ หากระก้นไปสามนานเงาพี่น้องยังเหลือสามนานสั่นมันเนาะ มาหอดเถียงหน้ารถเอ้าสมอยสมีอยู่ไปใช้มาโทรหารถเอ้าโทรศัพท์กำลังอยู่นี่เนาะอันนี้วะ
ไปจิกเตาเนาะสบายดี
<laughs> โดยสบายดี
เออหาชื่อมาได้จิกเตาให้น้องไง
โดยโอไปเอาเตาไปใส่อยู่
บ่ไปใส่เตาเขาเจ้าเขาบ่ได้ใส่
อ๋อเตาบ่สมบุญบ่
แม่น
โดยเพิ่นไปเป็นยูทูบเบอร์
พอได้ มันยังเหลือสี่สอบนึงก็มันนี่
เพิ่นไปเป็นยูทูบเบอร์แล้วเพิ่นก็เลยให้
เออเพิ่นเลยป้าไว้นะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเลย
อืมก็เลยว่าใครมีพื้นก็เอาไปใส่เด้อเพิ่นว่า
พอเพิ่นว่าเออเขาว่านั่นก็เอาไปใส่แล้วว่าบ่ได้ใส่แล้วบัดนี้ว่าซั่นนะ
อืม เราบ่ได้มาเยี่ยมเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่บ่ได้มาเป็นเดือนกว่าแล้ว
ได้สิเมื่อบ้านเลยบ่
อาบน้ำมันได้แล้วคุณนะ
เออว่าอยู่สมัยจะมีไปเตาพุ่นบ่ว่ะหรือว่าไปไสว่ะ
อืม มาได้จิกเตามัน ไม่ได้ไปใกล้มันคืนนี่กับมันจนแตกบุง่าย
อืม มันติดแล้วติ
เออติดแล้วติดแต่วัน
อัดแล้วบ่ อัดแล้ว
ยัง
อืม
เอออีกมื้อนี้เบิดมือมื้อแรงเบิดคืนผมจะแล้วยันมื้ออื่นผมจัง้สิได้อัด
โอ ตะ เนาะ
ถ้ามันได้อัดตอนแรงนี่ก็ดีว่ะ มื้ออื่นไปปุ๊บสูบปุ๊บหยังมันจังบ่ยาก
แม่ ได้ ได้เก็บอยู่บ่เฮ็ดเพืองมื้อนี้
อย่างว่ายังบ่ได้เปิดบ่ได้เบิ่งเลย
น่าจะว่าเฒ่าแล้วจัก
จังแล้วมื้อนั้นเปิดพากันหดน้ำหดหยังนะยันว่ามันบ่ออกเลยบ่พาเปิดมัน แต่ว่ามันออกแล้วบ่จักแล้วของบ่ได้เปิดเลยสองมื้อเลยเด้
จะว่าเฒ่าแล้วจักติ โอ้ยเฒ่าแล้วจักเนาะ
จังว่า
บัดนี้มันมันสวยแล้วบัดนี้เปิดใช่ไหมนั่นเฮาก็เปิดคานึงเอาก่อนติ
แม่ อืมตีเบิ่งถ้ามันมีถ้าบ่มีก็คือว่ามันบ่ได้ออกอย่ามามันบ่แต่
ตู้แตนว่าพุ่นได้ว่าให้ประตูมาแล้วไปอยู่หน้าถ่าเพิ่นว่า
อ่า
เครื่องลายอันพักกับก้นได้เพิ่นว่ายัน
อืม
ยันไก่เข้าไปสะสวนผักไม้แน่เพิ่นว่ายันอันว่าคน
เออ เออเขาว่าก้นก็นานอันสองนานนั่นแหละ
ยันคนรักผักบัวน้ำแน่
อืม เออว่าเรื่องตัวนี้ก็ยัง
อืม
<laughs> คล้ายกันแน่เนาะ
เอาบ่ว่าผักบัวเฮาตากแม่นนอกพี่เบิดเด้เนาะ
เออของเต็มอยู่วะ
เต็มอยู่บัดนี้กลเรียบร้อยเลย
ผักบัวจนที่เป็นชอบเป็นชองเลย
ชงโสบได้นะกลแล้วนะคะ
อ่าแม่นแล้ว
ไปสพี่น้องไปเบิ่ง
ของยังไม่ได้ขึ้นมาอีกก็สองนานเนาะ
ไปเบิ่งกันว่าพักอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่านั่นก้นบัด ก้นเฮาสิไปตากแม่นหม่องใดยายไปนำนั่นนะติ
จักแล้วเอาใส่แยงใส่ย่างไว้น้ำนั่นแหละแยงไทยนั่นแหละ
บ่ยายไปนั่นอยู่เทิงหันก้อนเนาะจะมาก้นขึ้นมากันเนาะ
อ่า อืม เพิ่นกลมื้อนั้นกับเพิ่นเด็ดด้วยเพิ่นได้ตัวนี้สิต่างเอาเฮ็ดจุกพอแล้วเพิ่นน่ะจุกเพิ่นน่ะ
ไปเบิ่ง อ้าวเฮาจะมามัน
เออก็ว่าตัวไหนมันเฮ็ดจุกได้ก็เฮ็ดเอาอันนี้ก็
เออเฮ็ดจุกได้ก็เฮ็ดเอาเนาะมันสบาย
อ่า
ตากไว้ซั่นเออมันเมียนง่ายตากไว้นะ
มันจังเมียนง่าย อืม
ถ้าไปเบิ่งอันเฮ็ดเพื่องพี่น้องเอ้ย อืมหมักถั่วตั้งเฮาก็พอกินได้ได้นี่เนาะพี่น้องนะ พอตำแล้วพอเล็มตำแล้วเนาะ หมักถั่วตั้งพี่น้องเอ้ย สบายหมักถั่วไปสิเฮาบ่ได้เฮ็ดข้างเนาะ เปิดเบิ่งเฮ็ดเพื่องก่อนพี่น้องเอ้ย ตู้ว่าบ่ได้เปิดเบิ่งสองมื้อได้ เพราะว่าเก็บเบิดแล้วก็รดน้ำแล้วก็คุ้มไว้หั้นนะ ติ้งติ้งติ้ง บ่มีเนาะเจนี่ บ่ออกเบิดแล้วบ่ เก็บสองเทื่อ บ่ว่าเบิดแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมุมนี้อยู่ เทื่อมีเนาะ ความจริงแล้วเพิ่นก็บ่ให้เปิดดอกกลางเว้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ให้เก็บดอกแต่ว่า เราเก็บมันทางนี้เบิ่งมาเปิดเบิ่งถ้ามันบ่มีเฮาก็ บ่เปิดเบิ่งได้เนาะ โอ้ อันนี้มีอยู่ โอ้ต้นแดง นี่พี่น้องเอ้ย ยังเป็นยังเป็นไข่อยู่เนาะ เป็นไข่อยู่ อืม บ่มีหลายปานใด มันออกบ่หลายแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าประตูเก็บสองเทื่อสามเทื่อแล้วหั่นนะ โอ้มันนี่ นั่งขมุกอยู่น่ะ <laughs> เออ โอ้มีอยู่มีอยู่พี่น้อง เบิ่งแม่น้องอนนท์จะเก็บมาก่อนเนาะ เก็บเอาก่อนพี่น้องก็ได้เปิดได้เนาะ เอากล้องไว้มุมนี้ เพราะว่า เขาเปิดเอาเขาเปิดเทื่อละหน่อยนะพี่น้องเลยเนาะได้อยู่ คืออันว่าเพิ่นว่าว่าบ่ให้เปิดกลางเว้นคือแบบเปิดเบิดเลยนะพี่น้องเลยเนาะเพราะมันแห้ง เนี่ยเขาเปิดเอาเทื่อละส่วนได้อยู่ดอก อุ้ย อุ้ยงามเลยพี่น้อง เก็บกินเรื่อยๆอยู่เนาะ เรื่อยๆเรื่อยๆอู้ โอ้ ยังเป็นยาอยู่เลยพี่น้องหางโลกบ่งามแล้วบัดนี้เนาะ บ่งามปานใดแล้ว เก็บหลายเทื่อเลยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เก็บหลายเทื่อแล้วเนาะ ข้างในพุ่นอู้ ข้างในพุ่นก็มี นั่งคุกมุกอยู่ นี่เออพอดีอ้อพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ นึกว่าสิบ่มี จนเป็นดอกทุกวันเลย จนเป็นดอกแล้ว ถ้าบ่มาเปิดนั่นมาแรงนะแม่นมาแรงนะแม่นเท่า นี่เท่ามาเปิด ใช่ละแม่นเท่าแม่ตอนแรงค่ะ
เมื่อล่างครับ
อืม
นี่เมื่อนั้นคือนั่นอยู่บ่
นะมึงเนี่ย
ว่าพอดีแล้วนะ
นั่นเลยว่าจะบอกว่าเปิดนะเท่าอ่ะ
เออมีจักหรอก
ยอดหลายหลอกเติบอยู่เลยน่ะ
อืมค่อยไปตีไปแล้ว
คอยเปิดนะว่ะเนาะ
เออ
น่ะตอนนี้กันนะ
ยิงตามมันนั่นแหละ บ่ได้เมื่อแกงที่ผัวกินมื้อแลงนะ
<laughs> ว่าเผื่อบะแรงกับแกงไว้แล้วเผื่อบะแรงกับเต่าอีกนะดิ
บ่เท้า
มึงแน่ตุ๊
ทำออกจากนี่นะ
มึงแน่
โอ้ผู้ดีงามเลยเนาะ
พอดีกินเลยนะแบบว่าพอดีฮู้ฮู้นะ
โอ้ยเนาะดีกว่าบ่ฮดนั่นตะกี้ว่ามันเบิดปานเลยลงห้องไปอยากวุ่นวายมันเนาะ
เอ้ยเพิ่นว่าป้าว่าจะมาเฮาบ่ได้บางคายนั่นแบบว่ามันบ่ลายนะเฮาฮดน่ะปกไว้คือกินได้เรื่อยๆเหรอกินได้เป็นเดือนเป็นชงเดือนพุ่นเหรอวะ
เออ เอ้ามื้อนั้น เนี่ยจะว่าอ้าวหดแล้วเป็นยังไงวะมันจะออกอะไรวะมันแห้งได้นี่วะเลยหด
อืม มันมันฮดดักอะเฮาคุ้มไว้สิได้เหรอวะ
อืม
อืมโอ้ชนพี่ก็ออกลายได้ชนพี่
เอ่อมื้อนั้นเอาไว้จัดการเบิดบ่ได้มีหยังเราเล่มมาเบิดอันนี้ก้อยก็ว่า
อืม มึงเนี่ยเป็นไข่งามจ้ะมึงมาไทยป้าดุ้งมาก่อน โอ้ตัวนี้เป็นไข่งามได้ตัวนี้
อันนี้ก้อยนี่ก็
อ๋อน่ะพี่น้องนี่
เอาเบิดมันมื้อน่ะ
โอ้ยมึงนี่นะประตูมึงนี่โอ้ย
อืม
สำหรับอยู่นะ
อ่าทีหน้าเอามาเลยสิบถุงนี่สิเฮ็ด
คักอีหลี <laughs> จะเม็ดฮอดชิบถงได้ขายอยู่หรอกเนาะ
เออสิบถุงมัน
ทำนี่พอดีได้กินพี่น้องเลย
ทำสิบถุงได้สามก้อน
โอ้คักคักคัก อ๋อน่ะพี่น้องมึงนี่ หนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วย โอ้ยงามแท้นี่ โอ้ยเอาหน่วยแรกก่อน คักแท้นี่ ออกน้ำขี้ดินเนาะ ไม่ได้ออกน้ำก้อนเพื่องเลยพี่น้องเอ้ยออกน้ำขี้ดินเห็นเด้อใยเพิ่นออกมาอีกนะ ขาวๆบ่ได้มีปุ๋ยบ่ได้มีสารเคมีพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ขี้พุ่น กับเพื่อง อ่าถ้าบ่
ปานนี้แล้วมันนี่เนาะ
ถ้าบ่มาเปิดนะมาแรงนะบาสตัวมึงแน่ละพอดีเป็นไข้
โอ้ยอ่านว่าชีวิตบุญเฮือนเฮาให้อ่อนพุ่นว่ะ
โอ้ยพอดีเถ่าบ่เลย อย่างยาได้เขาเปิดนะมันก็ยังซุ่มอยู่แบบนี้อีกอีกสองมื้อจังมาเปิดได้จังโฮดบัดเนาะ
เออ
นะจำพอดีได้ซ้ำนี่เก็บเอาบ่เลยซ้ำปูมือบ่หยัง อีกสองมือเขาจังมาโฮดบ้านบัด โอ้ยพอดีเป็นไข่ พอดีได้เก็บมันแกงไว้อ๋อตัวนี้งามแท้นี่ แกงไว้สู่อันมาสมมุติว่าบาเซนมาบ่แดงบ่ได้สู้กินเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นบ่มาก็บ่ได้กิน อุ้ยคักแท้นี่อ๋องามงาม เนี่ยตัวนี้ก็เชื่อมันนะพี่น้องเนี่ยเป็นดอกขาวๆอะเนาะ อุ้ยคัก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  อืม ในสองดอกอยู่มุมนี่ นี่อ้าวตัวนี้ก็บ่เห็น เอาเลยเนาะเพราะว่าเขาจังบ่ได้มาเปิดดู อีกสองมือเขาจังมาเปิดพี่น้องสมมุติว่าบ่เอามันก็บ่มีหมู่มันเนาะ เออนี่เด้พอกินเลยเด้ เบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ยคุมพังนี่ไว้ก่อน ซองก่อน คุมบังนี่ไว้จังไปเปิดพังนั่น มีเขาเขียดพุ่นนะ โอ้ยเขียดมาอยู่ <laughs> มาเบิ่งมุมนี่บานนี่ปลาดุงเลยเนาะ สิมีคือมุมนั่นบ่เนาะ เอามาอันสามธง ซื้อมาหาธงบาดูไงเอามาแต่ปักเซเนาะ ซื้อมาหาธงเลย อันให้ อ่าปู่กับย่าอันนู้นน้อย ท้องเนาะ ทุกวนมาเอาเอามาสามธง ก็ได้กินพี่น้องเลย โอ้ โอ้ดอกใหญ่อยู่เด้อพังนี่กะ มุมนี้บ่มีมุมนี่เนาะ บ่มีบ่มีมีแต่มุมนี่ โอ้ยนี่เด้นี่เด้ ดอกใหญ่อยู่เด้พี่น้องโอ้พี่กับพี่พี่พี่ โอ้ อันนี้เด้เด้ ดอกใหญ่อยู่ดอกใหญ่อยู่ดอกอะ อ่ะเอา
ทางทางนี้ก็มีอยู่บ่วะ
มีอยู่ได้น่ะตุ
เออ
น่ะดอกบักใหญ่นึงน่ะอันเดียวกัน เดี๋ยวมึงนี่
แต่ว่ามื้อแลงจังเบิ่งน่ะบานเบิดเนาะ
มึงเลยน่ะพอดีพอดี
เออพอดีกินแซ่บแล้วแบบนั้น
พอดีกินเลยพี่น้องเอ้ยคู่ผู้เนาะ เบิ่งยับกล่องมาให้ป้าดุ้งเบิ่งใกล้ๆอยู่ อยู่นี่ก็มี กกไปน้ำเก็บไปน้ำ ปึ๊บว้ายอยู่นี่ก็จนบานด้วย จนบานน่ะ ดอกบานก็มี นั่นอยู่ในพวกกะ อึบอึบอึบ ว้ายดอกบานก็มี เปิดออกเบิดบ่ได้เนาะพี่น้องกลางเว้นปกติเพิ่นบ่ให้เก็บ ปกติเพิ่นบ่ให้เก็บเด้ มันยันมันแห้ง แต่ว่าเขาเก็บเลย ไป เขาเก็บไปน้ำปกไปน้ำ บ่ได้บ่ ปุ๊บ จะมาเฮาเก็บกันอันแต่เด็กๆพุ่นเฮาเปิดออกเบิดเลยพี่น้องเนาะ เปิดออกเบิดเลย นี่ นี่แต่ดอกงามๆ เก็บเอาเลยไม่ได้สู่นอนนะพี่น้องเลย มานอนนั่งว่าเก็บแต่เศร้าแต่เสียวเนาะ เก็บไปน้ำปกไปน้ำโอ้ได้หลายดอกเติบ ตัวนี้บานเลยตัวนี้ น่ะบานเลยสมาบะแดงน่ะแม่นโอ้ยเถ่า เถ่าทิ่มซื่อๆเปื่อยซื่อๆ เถ่ามาเปิดเบิ่งทันเนาะ ว่านี่ผู้ที่เป็นไข่แต่เบิ่งพี่น้อง อืมบานสองดอก ตัวเอ้ยจะมาบ่เปิดเบิ่งนะพ่อแห้ง เอาปกไว้ก่อนพี่น้อง ปกไว้ก่อนมันจะแห้งเนาะ เปิดไปน้ำเตือนหน่อย เปิดไปน้ำเตือนหน่อย ได้เดี๋ยวได้เติบพี่น้องเลยเดี๋ยวไปเบิ่งมุมนั่นไปเนาะสิมีบ่ สิมานคือมุมนี่บ่เนาะ มาเบิ่งมุมนี่เบิ่งเนาะ เปิดเบิ่งก่อน อืมมีอยู่ของโบราณ มีลามหลอก มีของโบราณพี่น้อง มีลามดอก แต่ว่ามุมนี่แจ๊กจะบอกมันเน่าน่ะบ่ตวด
เออ
หลวงพ่อมันบ่ค่อยออกเนาะ มันบ่ออกมุมนี่ บ่ได้เลย ได้แต่มุมนั่นโค้งไปพุ่นเนาะพี่น้องเลย โค้งไปพุ่นแล้วก็โค้งมาหันหน่อยนึง มุมนี่บ่ออกเลยมุมนี่ เก็บตะเก้าก็ได้อยู่บ่มุมนี่ ตะเก้าก็มีอยู่บ่เก็บกะ บ่มี เสื้อเพิ่นบอด แต่ว่าดอกขาวมันก็ยังได้นะพี่น้องเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่เนาะ นี่เขาก็ได้หลายตึก เกือบมันลืมมีดแล้วเนาะ นี่พี่น้องไอ้เนาะเราก็ไล่อยู่ จะมุมอีมุมตัวสุดท้ายนะได้เฮงได้หลายได้นี่ตัวนี้เท่า บานสองดอกเนื้อหั่นพอดีกินเบิดเลย พอดีฮุบฮูนะ โอ้ยนะพี่น้องเรากะดอกใหญ่อยู่ได้เรากะนะ คือว่าถ้าเฮาบ่ได้ เอามารุ่นนี้ดอกมันบ่ได้ใหญ่คือเฮาเฮ็ดปีนั่นเนาะ เป็นน้ำรุ่นมันได้พี่น้องเลยนะ ปกติมันก็สิประมาณซ้ำนี้ถ้ามันเป็นไข่นะ ก็ซ้ำนี้ ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่เนาะเรากะ หากเห็นเพิ่นขายน้ำตลาดนัดได้ใหญ่ใหญ่นะพี่น้องซ้ำหน่วยไข่เนี่ยซ้ำกำปั้นนี่เนาะบาง บางบางเจ้านะ คือว่าถ้าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีพี่น้องเลย โอ้ได้แกงบาทหนึ่งตัวเอ้ยเท่าบ่ไปเปิด
นะ
ได้แกงบาทหนึ่งเลย
ดีแล้วในบ้านเนาะ
<laughs>
เออเขาว่าบ่นั่นน่ะมันเรียบร้อย
โอ้ยบะแดงน่ะแม่นบานแบบตัวนี้
มีอย่างของตะกี้ว่าสิคิดว่า
อืมตัวนี้นั่นตัวนี้น่ะมันเปื่อยบะแดงน่ะ
ของงานลำวิทย์บุญพุ่นสิเปิดเบิ้งตัว
บินบุญแห่งเต็กกันเนาะ
อืม
ป้าลืมเบิ่ง โอ้ยหมักม่วงบ่อันนี้ฮะ
แม่น
ป้าปีนี้เป็นเนาะปีนี้
เห็นดี
อ๋อติดลีดอเนาะพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยลกอีหลี มันจักมากเนี่ยมึงเนี่ยมันสิติดเบิดอยู่บ่นี่
ว่าท่านนะ
ป๊า ตะ พอดี เช้าปลายหน่วยเนาะต่อชอหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมืองม่วงไข่ผู้ซ้ำติดเบิดน่ะซ้ำซีกินปีนี้เนาะ
อืมสมควรอยู่
อ๋อตะพุ่นหามุมนี่กะ อืมพุ่นหาแม่ผึ่งพี่น้องเอ้ย แซวแซวอยู่เนาะ
เออ
ลึกเลย เดินทางบ่บาน
เออเดินทางแล้วว่ะ
จวยเลยติ
เออ
เก้าโมงเด้อเนาะ
เออ
ตัวอ้วนสิเมื่อเฮ็ดทางนำ อัน
เดินทางก่อน
นั่นพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเนาะเพราะว่าฮอดหน่วยเฮาเด้เด้
เออ คนหน่วยเฮาได้มัน
ได้สิเอาเมื่อแกงบ่ดูว่าเฮาแกงอยู่หน้าเลย
บ่บ่ บ่เมื่อเลย
แกงอยู่พี่เลยเนาะ
อืมแล้วแต่เลยเนาะ
อืมแกงอยู่พี่เลย แกงได้จังจังใดจังว่ากัน บ่เซนถ้ามาบ่แดงก็ได้กินบ่มาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มาก็เอาไว้รอบหน้าเนาะโดย
เออ
เอาซะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาป้าลุงไปเลยเด้
มาเดียวแล้วอ่านมานะมัน
อเนาะ โดยพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยลาไปด้วยภาพบรรยากาศ
อย่าลืมเปิดน้ำขึ้นเด้อ
โดย ด้วยภาพบรรยากาศหมักม่วงดกๆพี่น้องเอ้ยกำลังจับเนาะโดย สบายดีป้าดุง เอฟ ซี บัสกุสุคนเด้อเนาะโดย สะอ่อนหมักม่วงไข่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปลาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่เด้อ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศ หมักม่วงรกๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโดย